พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้มีความเพียรอันยิ่งใหญ่ ชำระอยู่ซึ่งมลทิน ควรชำระของพระองค์ ชำระแล้วซึ่งบาปของสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อม แด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีกิเลสอันชำระแล้ว ด้วยศีลเก้า ขอความเจริญ ความผาสุกและความเป็นผู้มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดง เรื่องพระนิพพาน ตามพุทธภาษิต ในสารถะ สมุจใจเป็นต้น มีคาถาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า อัตถิภิกขเวอะชาตัง อะภูตังอะสังขตัง สัพพสังขาระสมะโถ สัพภูปะทิปตินิสโค คัมภีโร ทุตถโส ทุรานุโพโท สันโตปะนีโต อวิติ อวิตักกาวะจโร นิปุโนปันดิตะเวทนิโย พุทธภาษิตที่อาตมาได้ยก ขึ้นมากล่าวนี้ ก็แปลเป็นใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ไม่มีอะไรทำให้เกิด และไม่เกิดเอง ไม่มีอะไรปรุงแต่งมีอยู่ สิ่งนั้นคือ นิพพาน ซึ่งเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่เลิกละ เครื่องทำให้ลำบากทั้งปวง เป็นสิ่งลึก เป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก เป็นสิ่งที่รู้ตามได้ยาก เป็นสิ่งที่สงบ เป็นสิ่งที่ประณีต เป็นสิ่งที่ตรึกตรองเอาเองไม่ได้ เป็นสิ่งที่ละเอียด เป็นสิ่งที่บัณฑิตพึงรู้แจ้ง ดังนี้ ต่อไปอาตมาก็จะได้ขยายพุทธภาษิต ในคัมภีร์สารถสมุจใจ ในพระพุทธภาษิต ที่แปลมาแล้วนี้ ชี้ให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นชัดเจนว่า นิพพานไม่อยู่ในอำนาจของเหตุปัจจัย คือไม่มีอะไรจะทำให้เกิด ทำให้ตั้งอยู่ ทำให้ดับไป พูดโดยย่อว่า นิพพานนั้นพ้นจากธรรมนิยามหรือธรรมทิฏฐิสามประการ ซึ่งได้แก่ มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นหนึ่ง มีการตั้งอยู่ในท่ามกลางหนึ่ง มีการแตกสลายไปในที่สุดหนึ่ง และนิพพานนั้นทั้งไม่เกิดขึ้นเองเหมือนกับพืชพันธุ์ต่างๆด้วย เมื่อพูดว่านิพพานไม่มีอะไรทำให้เกิดขึ้น ทั้งไม่เกิดขึ้นเองด้วย เมื่อพูดเช่นนี้ เป็นเหตุให้สงสัยว่า เป็นของที่ไม่มีอยู่จริง เพื่อจะกันความสงสัยอย่างนี้ สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสไว้ว่า อาทิภิกขเว เป็นต้น ซึ่งแปลว่า มีอยู่ภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ และเมื่อตรองตามพระพุทธภาษิตต่อไป ในคำว่านิพพานนั้น เป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เราจะเห็นได้ว่า ในนิพพานไม่มีสังขารเลย คือสังขารทุกชนิด ทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ เหมือนอย่างที่ประจักษ์อยู่ในตัวเรานี้ เป็นอันไม่มีในนิพพานแน่นอน ก็เมื่อสังขารในนิพพานไม่มีแล้ว ความลำบากทั้งปวงก็เป็นอันไม่มีในนิพพาน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่า นิพพานนั้นเป็นที่เลิกละเครื่องทำให้ลำบากทั้งปวง เครื่องทำให้ลำบากทั้งปวงนั้น ก็มิใช่อื่น ได้แก่ทุกขสมุทัย คือตัณหาชนิดที่ทำให้เกิดทุกข์นั่นเอง เมื่อตรองดูตามที่กล่าวมาแล้วนี้ เราจะเห็นว่านิพพานเป็นของที่จะยังรู้ จะยังเห็นได้ ถ้าตัวเองยังไม่ได้ตราบใด จะศึกษาเล่าเรียนสดับตรับฟังเท่าใด ก็เหลือวิสัยที่จะรู้ได้ โดยเหตุนี้ จึงมีพระพุทธภาษิตว่า นิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ลึก เป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก เป็นสิ่งที่รู้ตามได้ยาก ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ถ้าเป็นของละเอียด ไม่ใช่เป็นของหยาบแล้ว ย่อมเป็นของที่ตรึกตรอง ให้รู้ได้ยากที่สุด ตัวอย่างเช่น เชื้อโรค ตัวเชื้อโรค ซึ่งเป็นของเล็ก ก็ยากที่จะมองให้เห็นด้วยดวงตาได้ จะต้องอาศัยกล้องส่อง จึงจะสามารถเห็นได้ ส่วนพระนิพพานยิ่งเป็นของละเอียดยิ่งกว่านั้น จะหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ไม่ใช่ละเอียด อย่างตัวเชื้อโรคนั้น คือไม่ใช่เล็กอย่างตัวเชื้อโรค เป็นของละเอียดพิเศษชนิดหนึ่ง เป็นแต่จะบอกว่า ละเอียดเหมือนสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรจะเปรียบ โดยเหตุว่า สิ่งซึ่งเราอาจเปรียบได้ ก็ล้วนแต่เป็นของ มีอยู่ในโลก ส่วนนิพพานเป็นของมีอยู่นอกโลก ซึ่งเป็นธรรมดาอยู่เองที่จะเปรียบกันไม่ได้ เมื่อไม่มีของเปรียบเทียบเลยเช่นนี้ ก็เป็นอันว่าหมดความสามารถของจิต ชนิดโลกิยะ ที่จะ <coughs> ที่จะตรึกตรองให้รู้ได้ ฉะนั้นอาตมาจึงจะขอยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมบทมาว่าไว้ในที่นี้ เพื่อให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เห็นว่านักปราชญ์ทั้งหมดที่เป็นโลกิยชน จะเป็นนักจิตตศาสตร์ หรือนักวิทยาศาสตร์เป็นต้น ชนิดไรก็ตาม ไม่อาจที่จะตรึกตรองให้รู้นิพพาน โดยตนเองได้ เรื่องที่สาธกมานี้ก็คือเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักจิตวิทยา มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น โดยที่พราหมณ์คนนั้นรู้คติเบื้องหน้าของคนและสัตว์ที่ตายไป ว่าใครไปเกิดที่ไหน จะเป็นไปเกิดจะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือในสวรรค์ตลอดถึงพรหมโลก พราหมณ์ผู้นี้ก็สามารถที่จะรู้ได้ทั้งสิ้น โดยการเอาไม้เคาะที่กระโหลกศีรษะ ของผู้ที่ตายไปแล้วนั้น จนถึงกับเที่ยวพนันหาเลี้ยงชีพไปในที่ต่างๆ จนกระทั่งมาถึงสำนักของพระพุทธเจ้า และได้มีการโอ้อวดต่อพระพักตร์ ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พอเขาได้เอาไม้ เคาะกระโหลกศีรษะ ของพระอรหันต์ ซึ่งถึงปรินิพพานแล้ว เขาจึงรู้สึกตัวขึ้นว่า วิทยาของเขายังอ่อนเพราะไม่ปรากฏ รู้สึกมืดขึ้นในใจ ไม่สว่างไสว จนแลเห็นทางที่พระอรหันต์นั้นไปเกิด และอีกเรื่องหนึ่งท่านกล่าวว่า พระโคธิกะมหาเถระปรินิพพานแล้ว พระยามารได้พยายามค้นคว้าหา วิญญาณของพระเถระนั้น จนสุดความสามารถ ก็ไม่รู้ได้ว่าวิญญาณของท่านไปสถิตอยู่ในที่ใด อีกเรื่องหนึ่ง มีพราหมณ์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นพวกมานพสิบหกคน ที่เป็นศิษย์ของพราหมณ์ ภาวรี ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ผู้ที่ปรินิพพานแล้วไปอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงทรงตรัสย้อนถามว่า ไฟที่ดับแล้วเปลวของไฟไปอยู่ที่ไหน มานพเหล่านั้นก็ทูลตอบว่า บอกไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์จึงทรงตรัสว่าผู้ที่ปรินิพพานแล้วก็เหมือนกัน คือบอกไม่ได้ว่าไปอยู่ที่ไหน ฉะนั้นข้อที่ทรงเปรียบกับเปลวไฟนี้ เพราะมีอธิบายว่า ตัวบุคคลเราที่ยังมีกิเลส ก็เหมือนกับไม้ที่มีไฟไหม้อยู่ เมื่อกิเลสดับหมดแล้ว ก็เหมือนกับไฟที่ดับไป จะปรากฏก็แต่ร่างกายซึ่งเปรียบเหมือนไม้หรือฟืน ส่วนวิญญาณที่ไฟคือกิเลส ที่เคยเผาอยู่ก่อนนั้น เป็นอันไม่ปรากฏ เพราะเป็นวิญญาณที่ละเอียดไปเสียแล้ว ก็เมื่อเป็นเช่นนี้จะรู้ได้อย่างไรว่านิพพานมีอยู่ ข้อนี้ก็ขอแก้ว่า รู้ได้ด้วยอนุมาน คือความคาดคะเน หรือเชื่อตามที่ได้ยินได้ฟังจากผู้อื่น ซึ่งจะให้รู้แจ่มแจ้งด้วยตนเองนั้น ต้องรู้ได้ ในเมื่อตนเป็นบัณฑิตชั้นอริยะ ไม่ใช่บัณฑิตชั้นปุถุชน แต่บัณฑิตชั้นอริยะ ก็ยังหมายเอาเฉพาะท่านที่ถึงชั้นสูงสุด คือชั้น ของพระอรหันต์ ตัวอย่างทั้งสามพร้อมทั้งคำบรรยายดังที่ว่ามาแล้วนี้ เป็นเครื่องสนับสนุนพระพุทธภาษิตที่ว่า นิพพานเป็นสิ่งที่สงบ เป็นสิ่งที่ประณีต เป็นสิ่งที่ตรึกตรองเอาเองไม่ได้ เป็นสิ่งที่ละเอียด เป็นสิ่งที่บัณฑิตต้องรู้แจ้งดังนี้ ก็เมื่อได้ใจความว่า เป็นสิ่งที่บัณฑิตต้องรู้แจ้ง คือเป็นหน้าที่ของบัณฑิต จะต้องรู้เช่นนี้ ก็เป็นอันได้ใจความว่า ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราเหล่าปุถุชน แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น ทำไมพวกเราจึงสนใจกัน ในเรื่อง นิพพานเสมอ พระก็ชอบเทศน์ คนก็ชอบฟัง นักแต่งก็ชอบแต่ง นักคิดก็ชอบคิด ดูไม่มีประโยชน์อะไร จะปล่อยไว้ให้รู้เอาเอง ในเวลาเราเป็นบัณฑิตไม่ได้หรือ เมื่อมีคำถามขึ้นเช่นนี้ ท่านผู้ฟังจะแก้ว่าอะไร ถ้าแก้ว่าควรปล่อยไว้ควรทิ้งไว้ รอให้เป็นบัณฑิตก่อนดีกว่า เมื่อท่านตอบเช่นนี้ก็พอฟังได้ เพราะถึงเราจะ พยายามสักเท่าใด ถ้าเรายังไม่เป็นบัณฑิต ก็หมดความสามารถที่เราจะรู้ได้ เหมือนกับต้นไม้ เมื่อยังไม่ถึงคราวที่จะผลิดอกออกผล เราจะพยายามเร่งรัด รดน้ำพรวนดิน สักเท่าใดเท่าใดก็ดี ก็ไม่สามารถที่จะเห็น ดอกเห็นผลของต้นไม้นั้นได้ เมื่อถึงคราวต้นไม้นั้นมีดอกออกผล มันก็มีของมันเองตามธรรมดาของมัน เราไม่จำเป็นต้องเร่งรัด ด้วยการรดน้ำพรวนดิน หรือใส่ปุ๋ย ให้อาหารแก่มันเป็นต้น แต่เมื่อท่านพูดเช่นนี้ หากจะมีปัญหาถามขึ้นต่อไปอีกว่า ต้นไม้ที่ท่านไม่บำรุง กับที่ท่านบำรุง อย่างไหนจะผลิดอกออกผลเร็วช้ากว่ากัน ท่านก็จะต้องตอบว่า ชนิดที่บำรุงนั่นแหละผลิดอกออกผลเร็วกว่า และจะมีคำถามต่อไปอีกว่า ต้นไม้ซึ่งท่านปลูกไว้ในที่ดี คือที่ซึ่งมีอาหารเหมาะ แก่ต้นไม้ชนิดนั้น กับต้นไม้ที่ปลูกผิดที่ อย่างไหนจะให้สำเร็จความหวังของท่านได้ดีกว่ากัน ท่านจะต้องตอบว่า ชนิดที่ปลูกในที่เหมาะ และหากจะมีผู้ถามต่อไปว่า ความสบายมาจากความหายโรค ความหายโรคมาจากการวางยาถูกกับโรคใช่ไหม ถ้าท่านตอบว่าใช่ แล้วเขาจะถามต่อไปว่า ท่านต้องการความสบายไหม เมื่อท่านตอบว่าต้องการ แล้วเขาจะถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจะรับประทานยาไหม หรือท่านจะทิ้งไว้ไม่รับประทานยา รอเอาความสบายจากการหายโรคทีเดียว ท่านก็ต้องตอบว่าทิ้งไว้ไม่ได้ ต้องพยายามรับประทานยาไปจนกว่าโรคจะหาย เมื่อท่านตอบได้เช่นนี้ ท่านก็จะตอบคำถามข้างต้นได้ว่า เรื่องนิพพานนั้นเป็นอันทิ้งไม่ได้ ต้องพยายามทำตัวให้เป็นบัณฑิตเสมอไป จนกว่าจะเป็นบัณฑิตจริง เพราะเมื่อเป็นบัณฑิตแล้วจึงจะรู้จักพระนิพพานได้ด้วยตนเอง การที่จะทำตัวให้เป็นบัณฑิตนิพพาน คือบัณฑิตชนิดที่รู้นิพพานเห็นนิพพาน มีหลักอยู่สามประการก็คือการฟังเรื่องศีลสมาธิปัญญา อันเป็นหลักของพุทธศาสตร์ หนึ่งเรื่องวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ คือเรื่องนิพพานหนึ่งการคิดในสิ่งทั้ง ห้าที่กล่าวแล้วหนึ่งการอบรมในสิ่งทั้งห้านี้ เป็นด้วยความพอใจความเพียรพยายามความเอาใจใส่การตรึกตรองเสมอเป็นเนืองนิดหนึ่ง ท่านจึงจะทำตนให้เป็นบัณฑิตนิพพานได้ หากจะมีปัญหาถามว่า เมื่อทำตนให้เป็นบัณฑิตนิพพานได้แล้วจะมีประโยชน์อย่างไร จะได้ผลอะไร ข้อนี้ก็ขอตอบว่า มีประโยชน์คือรู้นิพพาน มีผลคือรู้นิพพาน ก็เมื่อรู้นิพพานแล้วจะมีผลประโยชน์อย่างไร ข้อนี้ก็ขอตอบว่า มีผลคือท่านจะไม่ลำบากเลย ด้วยเหตุนี้แหละ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ควรพยายามทำตนให้เป็นบัณฑิตไปทีละน้อยทีละน้อย ตามกำลังความสามารถและโอกาสที่จะอำนวย แต่ขอให้เข้าใจว่า บัณฑิตชนิดที่รู้นิพพานนั้น ต้องฝึกฝนด้วยการฟังการคิด การอบรมในหลักพุทธศาสตร์สามประการ คือการทำวาจาให้ดีหนึ่ง การทำใจให้มั่นคงหนักแน่นหนึ่ง การรอบรู้ในเหตุผลนั้นๆหนึ่ง เมื่อท่านพยายามทำไปอย่างนี้เสมอ ท่านจึงจะเป็นบัณฑิตนิพพานได้ คือเป็นบัณฑิตชนิดที่นิพพานสำเร็จชั้นนิพพาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโลกุตระบัณฑิต คือบัณฑิตนอกโลก ไม่ใช่โลกิยบัณฑิต คือบัณฑิตในโลก อันได้แก่ผู้รอบรู้ทางโลก ถ้าท่านไม่พยายามทำตนให้เป็นบัณฑิตนิพพาน หรือโลกุตระบัณฑิตแล้ว ท่านก็จะรู้ไม่แจ่มแจ้งซึ่งพระนิพพาน ไม่ได้นิพพานอันเป็นของดียิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรทำให้เกิด เป็นสิ่งที่ไม่เกิดเอง ไม่มีอะไรตกแต่ง เป็นสิ่งที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นสิ่งที่เลิก เครื่องทำให้ลำบากทั้งปวง เป็นสิ่งที่ลึก เป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก เป็นสิ่งที่รู้ตามได้ยาก เป็นสิ่งที่สงบ เป็นสิ่งที่ประณีต เป็นสิ่งที่ตรึกตรองเอาเองไม่ได้ เป็นสิ่งที่ละเอียด เป็นสิ่งที่บัณฑิตต้องรู้แจ้งดังนี้ ซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวไว้ในเบื้องต้นแล้วนั้น เออท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย แสดงเรื่องพระนิพพาน ตามนัยยะแห่งพระบาลีอรรถกถาฎีกาเป็นต้น ก็ได้จบลงโดยย่อพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสต่อไป อาตมาก็จะได้แสดงพระนิพพาน อันเป็นพุทธภาษิตที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ มากล่าวให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้สดับรับฟังกันต่อไป เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของพระนิพพานโดยชัดแจ้ง ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสติมีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร